สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่SaiPeot Channel นะครับ วันนี้นะเราก็จะไม่ได้มาคุยกันเรื่องอนิเมะนะ แต่อาจจะมีแบบความเกี่ยวข้องกันนิดนึง ก็อย่างที่เห็นครับที่มาตั้งกันตรงนี้นี่ครับเรามิคุหัวเขียวทั้งหลาย และสำหรับคนที่ไม่รู้นะว่าเฮ้ยมิคุมันคืออะไรวะ ตัวละครหัวเขียวๆอย่างนี้มันคืออะไรอ่ะ ผมก็ต้องขอเล่าประวัติคร่าวๆก่อนแล้วกันนะของตัวละครนี้ และข้อมูลที่ผมได้มาก็จะได้มาจากเว็บนี้ครับ ก็ มีประวัติอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็ถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดก็ลงไปดูได้ครับสำหรับมิคุนะจริงๆ ชื่อเต็มของเธอก็คือฮาซึเนะมิคุก็จะมีรหัสประจำตัวนะก็จะเป็น 01 ตรงแขนตรงเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นครับนี่ ตรงนี้ก็มีไม่รู้กล้องจะมองเห็นไหม นี่ จะมีอยู่นะเป็นแบบ 01 อะไรแบบนี้เป็นแบบเบอร์ 1 ก็น้องมิคุเนี่ยก็มีอายุ 16 ปีครับก็เป็น character แบบเด็กแก่นๆหน่อยแบบสดใสร่าเริงอะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบกระดานอะพูดง่ายๆตรงนั้นแหละก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับถือว่าเป็นเรื่องดีก็น่ารักสดใสตามสไตล์ ไอดอลประมาณนั้นส่วนสูงก็ 158 เซนน้ำหนัก 42 กิโล ไซส์นี้นี่คือใส่กระเป๋ากลับบ้านได้เลย <laughs> แล้วก็จะมีพวกแนวเพลงที่ชอบมีอะไรแบบนี้ครับก็คือเอาจริงนะแบบพูดแบบทำลายความฝันเลยนะก็คือมโนมาทั้งนั้นแหละ ประมาณนั้นเราก็รู้แค่แบบคร่าวๆไปแล้วกันครับอย่าไปเจาะลึกอะไรมากมายเลย <laughs> แล้ว item ที่สำคัญเลยนะที่แบบเป็นตัวเปิดตัวคู่กับมิคุเลยก็คือต้นหอมครับ <laughs> มันจะมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงแรกๆเลยอะเหมือนจะเป็นเพลงแรกเลยนะที่จะมี MV เป็นมิคุตัวจิ๋วๆแบบหน้าเบี้ยวๆนิดนึงช่วงนั้นแล้วก็จะแบบถือต้นหอมแล้วก็จะอย่างเงี้ย ตืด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 อยู่ <laughs> เฮ้ยเพลงนั้นก็เป็นเพลงแรกที่ทำให้ผมรู้จักมิคุนะก็ถือว่าจะแปลกแต่มันก็โอเคนะเว้ยก็อยู่อย่างเอสเอส <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ดี สำหรับชื่อของมิคุเนี่ยก็ถ้าจะให้แปลนะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือเสียงแรกแห่งอนาคตประมาณนั้นถามว่าเป็นเสียงแรกของอนาคตจริงไหมผมบอกได้เลยครับว่าจริง
Wow!
เพราะว่าตัวละครเนี้ยเสียงร้องอ่ะมันไม่ใช่เสียงคนครับมันเป็นเสียงที่แบบมีต้นแบบมาจากคนพากย์คนหนึ่งรู้สึกจะชื่อคุณฟูจิตะหรือไงสักอย่างนึงแหละก็เป็นต้นแบบเสียงให้น้องมิคุเราแล้วเพลงหลังจากนั้นมาก็คือเป็นโปรแกรมหมดเลยครับคือใช้โปรแกรมหมดเลยซึ่งไอ้โปรแกรมตัวนี้ก็ชื่อว่า Vocaloid เขาเรียกอะไรมันจะมีเบสเสียงอะจะมีเบสเสียงให้แบบออกเสียงแบบนี้แบบนี้นะแล้วตัวคนที่เป็นคนทำเพลงอะก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ได้ครับว่า เสียงสูงเสียงต่ำดัดเสียงยังไงอะไรประมาณนี้มันจะเป็นประมาณนั้นโดยที่ไม่ต้องใช้เสียงคนอีกต่อไปครับ คือแบบ แม่งเป็นอะไรที่อนาคตจริงๆอ่ะ มันคือเสียงแรกแห่งอนาคตจริงๆแล้วหลังจากนั้นครับก็ผ่านเวลามาพักใหญ่เลยแหละจนได้ออกมาเป็นเกม สำหรับตัวผมที่ผมรู้จักมิคุนะ คือมาจากเกมครับซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าภาคก่อนๆมีหรือเปล่าแต่คือผมรู้จักจากเครื่อง PSP ครับคือตอนนั้นนะผมมีเพื่อนคนหนึ่งก็คือแบบให้ยืมเครื่อง PSP มาแล้วก็แบบว่าผมเองก็ไม่รู้ครับว่าผมจะเล่นเกมอะไรเพราะตอนนั้นน่ะเราก็ประมาณว่าเป็นแบบเด็กบ้านนอกครับก็คือรู้จักแต่แบบ เกมตลับแล้วก็ Play 1 Play 2 อะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่เคยได้รู้จักว่า PSP คืออะไรพอมันเอามาให้เล่นเสร็จปุ๊บผมก็แล้วกูจะเล่นเกมอะไรดีวะ แล้วตอนนั้นก็บอกตามตรงครับว่าเล่นเถื่อนเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ครับว่าตอนนั้นมัน สำคัญยังไงวะเล่นแท้เล่นเถื่อนอะไรประมาณนั้นตอนนั้นก็ยังเรียนเป็นแบบกระโปงเด็กกระโปงอยู่เลยก็นั่นแหละก็เลื่อนไปเลื่อนมาก็สะดุดตรงที่ Project Diva ก็คือเกม Project Diva Hatsune Miku รู้สึกจะเป็น F หรือเปล่าวะ
Nope.
ผมจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยว search แป๊บนึงของ PSP มันชื่ออะไรวะรู้สึกจะชื่อ Project Diva Hatsune Miku เพียวๆเลยน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าไอ้ภาค F เนี่ยรู้สึกจะเป็น PS Vita หลังจากที่ผมได้ลองโหลดลองเล่นดูผมก็แบบเฮ้ยตัวละครนี้แม่งเจ๋งว่ะเฮ้ยเกมนี้แม่งเจ๋งว่ะแล้วแบบมันเป็นแนวทางของผมด้วยผมชอบเล่นเกมแบบกดตามจังหวะเพลงมากๆเพราะว่ามันเหมือนกับเราได้ฟังเพลงไปด้วยแล้วเราก็ได้แบบกดตามจังหวะอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมมาแนวนี้ครับก็นั่นแหละครับพอรู้จักพอได้เล่นเริ่มติดสิติดแล้วแบบเล่นงอมครับเล่นแบบติดจนแบบไม่คืนเครื่องเพื่อนอะจนทำเครื่องเกมของเพื่อนพัง <laughs> ต้องฝากขอโทษมาด้วยนะซึ่งจริงๆมันก็ทำงานอยู่กับผมนะแต่ผมไม่เคยพูดสักที <laughs> กูขอโทษนะเว้ย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะแล้วแผ่นเกมก็น่ารักมากๆอ่ะคือแบบผมบอกเลยนะถ้าใครมีตอนนี้ราคาแพงมากครับ แผ่นมันจะแบบมันจะไม่ใช่ซีดีมันแบบเป็นมินิซีดีกลมประมาณเนี้ยเล็กๆแค่เนี้ยแล้วมันก็จะอยู่ในตลับสีขาวที่เป็นรูปเรียวๆอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูคือมันแบบมันสวยมากเว้ยผมอยากได้มากครับคือดูแล้วแบบดูแล้วเก็บสะสมได้ดูแล้วแบบดูมีอะไรอ่ะดูดีมากครับสำหรับแผ่นเกมของ PSP แบบโอเคครับก็ตอนนั้นก็กาลเวลาผ่านไปแล้วเนาะก็ผ่านไปสักพักหนึ่งก็เป็นยุคของ PS3 แล้วก็ PS Vita ซึ่งไอตัว PS3 อ่ะผมไม่ได้แตะเลยผมยอมรับคือเป็นเจนที่ผมแบบ PS1 PS2 แล้ว PS4 เลย PS3 คือผมไม่ได้แตะไม่มีเครื่องเลย ประมาณนั้นแต่ผมได้ไปรู้จักมิคุกับภาคที่ลง Vita ซึ่งมันจะมีตัว F ตามหลังเป็น F แล้วก็ F2 มั้งน่าจะไม่ผิดสำหรับภาคเนี้ยก็เหมือนเดิมครับก็คือก็จะมีเพลงเดิมๆมาแหละแต่คือกราฟิกก็สวยขึ้นก็ดูดีอ่ะตามภาษายุคนั้นเนาะ PS Vita มันก็ไม่มีอะไรมาก เครื่องแม่งหนักชิบหายยอมรับเลยครับเครื่องแม่งหนักมาก แต่จอเจแรกมันสวยนะ PS Vita 1000อ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องเกมที่แบบสวยอ่ะสวยดีสวยดีชอบเลยแหละและแน่นอนครับว่าสำหรับเครื่อง Vita ก็คือเล่นเถื่อนอีกแล้ว <laughs> คือไอ้เครื่อง Vita เนี่ยประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่เกมครับประเด็นมันอยู่ที่เมมมันอะแพงมากครับคือแบบ16กิกของมันอะคือแบบมันแพงเป็น 2-3 เท่าของ SD card ธรรมดา คือแม่งแบบเป็นการตลาดที่ผิดพลาดมากแล้วมันก็เลยล้มเหลวมันก็เลยแบบเจ๊งกระบงไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าไอ้ตัวนี้ของมันอะมันยากครับมันใช้งานยากครับก็นั่นแหละก็จะบอกว่าสนุกทุกภาคก็คือมันคือเพลงเดิมอะใจกูพูดอะไรวะ <laughs> มันคืออันเดิมเว้ยแค่อัปเกรดภาพเฉยๆก็เล่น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 ไปเนาะก็เล่นเล่นยาวมาเล่นมาอีกจนถึงการเปลี่ยนแปลงครับจนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของมิคุซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ไม่เหมือนเดิมคือเรียกได้ว่ายกเซตเปลี่ยนใหม่หมดทั้งโมเดลทั้ง engine ทั้งกราฟิกคือแบบยกเซตหมดนั่นก็คือเวอร์ชัน ฮาซึเนะมิคุ Project Diva Arcade จะบอกว่าเวอร์ชันเนี้ยมิคุดูโตมากครับดูแบบ ดูเป็นผู้หญิงที่มีเนื้อมีหนังมากขึ้น พูดได้แค่นี้ไปดูเอาเอง <laughs> ซึ่งผมมีช่องด้วยนะผมทำช่องไว้ฟังเพลงมิคุอย่างเดียวเลยใน YouTube ก็คือแบบเอามาจากตัวเวอร์ชัน Arcade เนี่ยแหละแล้วก็จัดการ render 4K Ultra Wide อะไรไปประมาณนั้นถ้าสนใจก็ลองไปดูกันได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องไว้สักที่หนึ่งแถวๆนี้แหละส่วนถามว่าทำไมพี่ถึง render มิคุ 4K 60 เฟรมได้วะ อันนี้ไม่ขอบอกครับเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ไม่ใช่ถูกลิขสิทธิ์อ่ะ แต่ผมก็ ไม่ได้เหยียดอะไรนะเพราะว่าผมถือว่าผมซื้อมาเยอะแล้วเหมือนกัน แล้วก็หลังจากที่มันทำตู้ arcade เนี่ยแล้วก็ยอดในญี่ปุ่นมันก็ดีเนาะมันก็ถึงเวลาของการจับยัดลงเครื่อง PS4 ครับ สำหรับในเวอร์ชัน PS4 ก็จะมาพร้อมชื่อ Hatsune Miku Project Diva Future Tone น่าจะออกเสียงประมาณนี้มั้งแล้วภาคนี้ครับในที่สุดผมก็เริ่มทำงานได้แล้วก็เลยคือแบบเรียนจบแล้วเรียนจบปวส.แล้วเราก็มาทำงานก็เริ่มมีเงินก็เลยซื้อเครื่อง PS4 กับเกมนี้แหละก็ซื้อมากับเกมนี้แหละซื้อแผ่นแท้ซื้อ DLC เต็มแบบ ซื้อแบบชุดใหญ่ครับคือแบบเต็มอะเต็มคือแบบเต็มมากอะแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับก็ในเมื่อแบบเราแบบทุ่มเทสุดตีนแล้วคือแบบภาคนี้แบบผมเป็นติ่งสุดๆแล้วก็คือก็ถึงขนาดไปสั่งร้านสติกเกอร์นะก็คือแบบปริ้นมาแปะอย่างนี้เลยในแบบ
Okay.
ตรงที่มันเป็นเงาๆอ่ะเครื่อง PS4 Gen แรกมันจะแบบมันจะเป็นเงาๆใช่ไหมดำตรงเนี้ยผมก็แบบ สั่งเลยครับสั่งทำเลยครับประมาณ500กว่าบาทอันเนี้ยยังติดอยู่อ่ะคือแบบเห่อะมากอ่ะแล้วอันนี้ก็แบบอันนี้ก็ติดมานานครับประมาณ5ปีแล้วผมซื้อประมาณช่วงปีแรกๆอ่ะเครื่องเนี้ยก็ยังอยู่ยังใช้ได้อยู่ยังดีอยู่ก็ถือว่าดีก็เป็นไงก็สวยดีนะพูดถึงอ่ะคือแบบน่ารักอ่ะยิ่งเวอร์ชั่นที่เป็นมิคุสโนอ่ะผมชอบมากครับก็เลยแบบสั่งมา ก็ สวยดีก็เรียกได้ว่าเป็นภาคที่แบบทำให้ผมแบบคลั่งไคล้ครับคือแบบเป็นแฟนคลับเลยวะเป็นติ่งอ่ะประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มครับเริ่มเปย์มากขึ้นเริ่มเปย์มากขึ้นจนมาวันหนึ่งผมได้ย้ายมาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็มาทำงานที่นี่ผมก็ได้รู้จักกับสะพานเหล็กเป็นครั้งแรกครับ <laughs> ไอ้สะพานเหล็กที่ผมไปรู้จักนี่ก็คือเป็นสะพานเหล็กที่โดนรื้อแล้วนะมันอยู่ในห้างอ่ะอยู่ในห้างเขาเรียกห้างอะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะแล้วผมก็ด้วยความที่แบบเราเป็นเด็กบ้านนอกเนาะเราก็ไปเดินดูอะไรประมาณเนี้ยก็ไปเจอ เนี่ยไปเจอตัวนี้ครับตัวแรกเลย นี่ครับก็ทำให้ผมไปรู้จัก มิคุตัวนี้มา ก็รู้สึกตัวเนี้ยจะเป็น bundle ของภาคหนึ่งครับก็เป็นภาคของเกมแบบเหมือนแบบทำเป็นโมเดลคลาสสิกอ่ะเป็นโมเดลช่วงแบบภาค F ภาค PSP แบบเนี้ยก็เลยได้ตัวนี้มาครับก็เห็นไหมแบบเริ่มเปย์แบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีนะ เก็บ figure มันก็รู้สึกดีนะ มันก็แบบเมื่อก่อนผมก็แบบรู้สึกแบบหยีๆเหมือนกันนะกับการเก็บ พวกอะไรแบบนี้แบบเฮ้ยมี figure มึงดูแบบติ๊งต๊องปัญญาอ่อนจังเลยอะไรแบบเนี้ยความรู้สึกผมตอนนั้นนะคือแบบ เรามีความรู้สึกว่ามึงซื้อมาทำไมวะเปลืองเงินอะเอามาตั้งเฉยๆมันจะดีตรงไหนวะมึงไปซื้อขยะมาถมห้องทำไม คือตอนนั้นเราก็มีความคิดแบบนั้นไงเพราะว่า เราไม่ได้มีเงินอะไรมากมายขนาดนี้ครับคือเป็นอย่างที่ผมบอกเป็นเด็กบ้านนอกเราก็ไม่มีตังค์ซื้ออะไรแบบนี้เราก็จะเห็นว่ามันไร้สาระแต่พอเราทำงานเก็บเงินได้ปุ๊บเนี่ยเราเริ่มมีเงินมีทองใช่ไหมพอมาตั้งรวมๆกันเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันจิตใจแบบฮึกเหิมอยากเปย์ต่ออะไรแบบนี้ครับก็เลย ได้อันนี้มา นี่ ตัวนี้ก็รู้สึกจะไปเจอที่ร้านมาซารุ ราคาโคตรถูกเลย690ซึ่งเป็นตัวที่แบบยังไม่แกะซีลใดๆทั้งสิ้นครับเป็นแบบกล่องใหม่กริบเลยอ่ะ แล้วก็น่ารักมากดูดิแนะนำเลยนะสำหรับ figure ตัวเนี้ยราคาถูกแล้วก็งานดีพอหลังจากนั้นครับหลังจากนั้นก็ตัวเกมก็ได้เปิดตัวภาคใหม่ซึ่งมันไปลงใน Nintendo Switch แล้วตอนนั้นนะคือผมยังไม่มี Nintendo Switch ไงทำไงอ่ะคนไม่มี ซื้อดิครับ <laughs> คือแบบมิคุออกปุ๊บผมไปสะพานเหล็กเลยครับผมไปซื้อเครื่อง Nintendo Switch มาเครื่องหนึ่งตอนนี้คือแทบไม่ได้จับเลยคือแบบเรียกได้ว่าเป็นที่ทับกระดาษราคา10,000 กว่าบาทคือมันไร้ประโยชน์มากครับตอนนี้ก็เนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ยคือแบบแล้วผมซื้อเกมเดียวนะเว้ยซื้อมิคุเกมเดียวมิคุที่เป็นของภาค Nintendo Switch อะ แล้วผมซื้อแบบตัวที่มี bundle ที่มันมีแผ่นซีดีประมาณ 6-7 แผ่นแถมมา แล้วประเด็นคือไอ้พวกนั้นไอ้แผ่นพวกนั้นผมเปิดไม่ได้เว้ยเพราะว่าผมไม่มีช่องใส่ซีดีแล้วผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรอ่ะและที่เจ็บกว่าก็คือผมสั่ง import มาจากญี่ปุ่นครับคือแบบมึงทุ่มเทมากอ่ะคือถ้าซื้อที่ไทยประมาณ 2,000 กว่าบาทผมสั่งมาจากญี่ปุ่นรวมค่าส่งรวมค่าอะไรแล้ว ผมโดนประมาณ 2,600 2,700 ได้ คือแบบ day one day one จริงๆอ่ะญี่ปุ่นออกปุ๊บแม่งมาถึงไทยเลยเว้ยคือมันส่งเร็วมากอ่ะโอ้ต้องยอมจริงๆอ่ะแล้วผลเป็นไงครับก็คือได้มาแล้วก็แทบไม่ได้เล่นเลย ก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบรู้สึกมันเปราะบางแล้วภาพมันก็ไม่ค่อยคมไม่อะไรแบบเนี้ยคือภาคเนี้ยมันเป็นภาคที่แบบปรับสีแบบเหมือนเป็นสีน้ำมันอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยชอบ มันแบบเหมือนเราเคยเจอในเวอร์ชัน PC ในเวอร์ชัน Arcade มาแล้วอะพอมาเจอไอ้ภาค Nintendo Switch เนี่ยคือแบบยี่อะไรแบบเนี้ย แต่ก็โอเคครับซื้อมาก็ดีต่อใจก็เรียบร้อยครับ 2,600 2,700 เครื่องนี้อีก10,000ก็คิดดูว่าเพื่อเกมเดียวเสียไปเท่าไหร่เท่านั้นไม่พอครับก็หลังจากที่เสียอะไรไปเยอะแยะแล้วเราก็บังเอิญครับวันนั้นก็เป็นงานหนังสือก็เดินไปเดินมาครับแล้วก็แวะไป MBK ไป MBK เสร็จปุ๊บเราก็ไปดูไอ้ชั้นบนสุดอะที่มันมี พวกขายหนังสือพวกอะไรอะอนิมาปะ เสร็จปุ๊บผมก็ลงลิฟต์มาชั้นล่างพอลงเสร็จเสือกลงชั้นผิดลงมาชั้นล่างสุดลงมาชั้น G ครับ แล้วประเด็นคือ แม่งเสือกจัดงานลดราคา figure ของพวกสมายกู๊ดพวกอะไรพวกนี้ครับก็คือมันจะเป็น nendoroid เป็นดอยอะไรแบบนี้ผมก็แบบเอ๊ะ มันมีอะไรวะงานนี้ก็เลยลองเดินเดินเข้าไปดูพอเดินเข้าไปดูเสร็จเท่านั้นแหละก็ ไปเจอ2ตัวนี้มาครับถ้าเป็นแบบราคาแบบที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆแบบสดๆร้อนๆมันจะอยู่ประมาณ 1,500 1,600 แต่พอมาอยู่ในงานเนี้ย มันเหลือ600ครับ คือราคาครึ่งต่อครึ่งอะแต่คือมันเป็นของใหม่นะแต่คือแบบกล่องมันเยินแล้วอะกล่องมันแบบเก็บไปเก็บมาแล้วแบบมันสีไปมันสีมาแต่ของภายในแบบอย่างเงี้ยยังแบบมีซีลพลาสติกอยู่อะไรแบบเนี้ยพอไปเจอเสร็จเราก็หยิบมา2กล่องครับคือตอนแรกอะผมคิดว่าผมจะซื้อแค่ตัวเดียวก็แบบถือไปแล้วก็ไปยืนคิดว่าเอ๊ะ
Okay.
กูควรเอาตัวไหนดีวะแบบนี้คิดไปคิดมาแบบเดินไปเดินมาเดินไปถึงเคาน์เตอร์จ่ายเงินเว้ยแล้วก็ด้วยความที่แบบเราก็เป็นคนแบบไม่กล้าทำร้ายน้ำใจคนเข้าใจปะตัวเคาน์เตอร์เขาก็ยิ้มให้แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ถือของไปหน้าเคาน์เตอร์จ่ายเงินพอดีแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้จะทำไงเนาะจังหวะนั้นผมก็เลยแบบ งั้นยื่น2ตัวเลย <laughs> <laughs> ยื่นไปทั้ง2ตัวเลย โอ้ย สรุปคือ 1,200 <laughs> 2ตัว คือแบบเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห แบบกับมิคุอะเสียไปเยอะครับ เสียไปแบบต้องมี3อะ ต้องมี 30K ขึ้นอะ คือแบบมันเสียไปเยอะจริงๆนะเว้ย ไม่สิ มันไม่ 30K อะ มันเกิน 50K ครับ เพราะว่าเครื่อง PS4 เนี่ย ผมก็ซื้อมาเล่นมิคุ Nintendo Switch ผมก็ซื้อมาเล่นมิคุ แล้วอะไรแบบจีปาถะอะไร DLC อะไรมานะ ประมาณ 40-50K ขึ้นประมาณนั้น
What the fuck?
โอ้เรียกได้ว่าแบบกูรู้จักวงการนี้คือแบบกูจนไปอีก10ชาติประมาณนั้น แต่ก็ดีนะก็คือมันก็ดีอ่ะก็เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นความสุขทางใจอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจนะที่ซื้อมาก็แบบก็รู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่เราแบบมีปัญญาเก็บเงินซื้อของแท้มาแบบอย่างนี้ได้อ่ะมันก็เป็นความภูมิใจเล็กๆนะแต่คือเป็นความภูมิใจที่ราคาแพงเหลือเกินอะไรประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าคลิปนี้ก็คือเป็นการอวดนั่นเองครับ <laughs> เป็นการอวดของสะสมเล็กๆน้อยๆของผมซึ่งมันมีคนถามมาว่าหัวเขียวๆพวก figure ที่ผมวางไว้ตามฉากข้างหลังเนี่ยมันคืออะไรรุ่นอะไรอะไรแบบนี้ก็น่าจะได้รู้กันไปแล้วสำหรับคนที่อยากจะเริ่มสะสมนะผมก็แนะนำว่าควรเริ่มจากเกมครับ เพราะว่าเกมเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายที่สุดของมิคุถึงราคามันอาจจะแพงนะอาจจะแบบต้องมีทั้งเครื่องต้องมีทั้งแผ่นต้องมีทั้ง DLC อะไรแบบเนี้ยซึ่ง DLC ก็ราคาเท่าเกมเลยนะเผลอๆแพงกว่าด้วยแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าครับเพราะว่าเราเล่นได้นานเราอยู่กับมันได้นานแล้วก็ซึ่งถ้าถามว่าเครื่องไหนเหมาะสมนะผมก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องนี้ครับ ถึงผมจะไม่ชอบก็เถอะแต่คือมันเป็นอะไรที่แบบพกพาง่ายสะดวกแล้วก็เล่นได้ทุกที่ ถึง เอฟเฟกต์ถึงกราฟิกคุณภาพมันจะสู้ในเวอร์ชันของ PS4 ไม่ได้ แต่ผมว่ายังไงตัวของ Nintendo ก็คุ้มค่าครับเพราะว่าเราพกไปไหนได้ทุกที่อยู่แล้วไง ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปอวดของสะสมของผมในวันนี้ <laughs> เอาจริงนะที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าผมไม่รู้จะทำอะไรเว้ย <laughs> คือแบบไอเดียตีบตันเหลือเกินอนิเมะซีซั่นนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ดูไงสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไป <laughs> เรียกได้ว่าบังคับกันเลยทีเดียวไม่ว่ามึงจะชอบหรือไม่ชอบกูก็บังคับอะไรประมาณนี้ ก็ล้อเล่นครับจะกดก็ได้ไม่กดก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็แล้วแต่ใจอ่ะ ถ้าแบบดูถึงขนาดนี้แล้วยังไม่กดก็ แล้วแต่ใจอ่ะแล้วแต่ใจคนประมาณนั้น และสุดท้ายครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะผมจะบอกว่าถ้าเพจ Facebook สายเป็ดเนี่ยยอดถึง 5,000 ไลค์เมื่อไหร่นะ ผมจะทำการจัดกิจกรรมแจกตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นตัวที่อยู่กับผมมานานมากที่สุดครับเป็นตัวแรก ไหนๆเพจเราก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 2,500 เหลืออีก 2,500 ผมก็จะทำการแจกตัวนี้ไปเลยแบบฟรีๆ แล้วก็ไม่คิดค่าส่งด้วย แต่ต้องวงเล็บนะว่ามึงต้องอยู่ในประเทศไทยนะครับ ถ้ามึงอยู่ต่างประเทศโอนตังค่าส่งมาให้กูด้วย <laughs> เดี๋ยวพอถึงกำหนดแล้วเดี๋ยวผมก็ประกาศในหน้าเพจเองแหละครับ ก็ไปติดตามดูกันได้ครับ คร่าวๆก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
私はここにいるよ。あなたが年をとっても夢も今日も歌い続ける。